ไปดูตำรวจจังหวัดตรังแกะรอยตามจับพี่เมียปืนโหด ยิงผัวใหม่น้องสาวเสียชีวิต
ค่ะ
เพราะหยามศักดิ์ศรีเข้ามาอยู่ในบ้าน ล่าสุดเห็นว่าทางการข่าวบอกน่าจะหนีเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าไปแล้วเหตุการณ์นี้จริงๆเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนายบุญธรรมอายุ59ปีใช้ปืนลูกซอง ยิงนายณรงค์อายุ56ปีคนนี้เป็นผัวใหม่ของน้องสาวยิง2นัดเปี้ยงๆเสียชีวิตในบ้านพักที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรัง
คุณผู้ชม
ซึ่งจะบอกว่าทางน้องสาวของตัวมือปืนซึ่งเป็นเมียคนตาย บอกว่าก่อนเกิดเหตุทางพี่ชายซึ่งบ้านอยู่ใกล้กัน อยู่ดีๆก็สะพายอาวุธปืนลูกซองยาวเลยก็เดินมาหน้าบ้าน
โอ้เดินมาหน้าบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกให้ผัวของเธอออกไปหาเพราะว่ามีเรื่องจะคุยกันบอกแบบนั้นนะ ก็เลยบอกกลับไปว่าเขาแค่มาเที่ยวมาช่วยเก็บมังคุด จากนั้นนายบุญธรรมก็ยิงใส่2นัดโดยไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าไม่พอใจอะไรผัวใหม่ของตนแต่ก่อนหน้านี้นายบุญธรรมเองก็ไม่ชอบหน้าผัวใหม่ของตนอยู่แล้วก็คาดว่ามาจากเรื่องที่หยามศักดิ์ศรีที่เข้ามาอยู่ในบ้านเขาบอกแบบนี้เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
แกห้ามตัวเล็กห้ามเกาะไปเลยนั่นเบื่อ
ไม่ไปไหนอะไร
แต่ว่าตัวจะยิ่งเหรอได้กินเหล้ากันง่ายนั่นเบื่อ
ไม่ไปกินเหล้าเลย
เดี๋ยวมาเที่ยวยิงด้วย
มัน เหมือนที่มันเหยียบตาที่ว่ามันยมปากพวกมึงมาไปบ้านเดียวนี่
อ่าซึ่งจน
แล้วก็เหนื่อยบ่าแล้วตัวไอ้นี่ตอนนี้
อืม
แกมาเที่ยวแกมาทำงานมาก้อยมังคุดตรงมันแล้วนี่
อืม อืมอืมโอเคจุดตรงเก็บเนี่ยนะต้นไม้เนี่ยนะ
จ้ะ
เที่ยวไปต่อเลย
น่าการเดี๋ยวกับยิง
นายบุญธรรมหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปคุณผู้ชมคะมีรายงานว่าน่าจะหนีขึ้นเขาเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าซึ่งเป็นรอยต่อจังหวัดตรังนครศรีธรรมราชและก็พัทลุงค่ะโดยตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะคาดว่าน่าจะมีการออกหมายจับในวันนี้แหละส่วนผู้ตายเนี่ยญาติก็รับศพไปทำพิธีทางศาสนาที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ